สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย สองวันติดต่อกันในการเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตกับศรสุพรรณโชว์ และได้รับความไว้วางใจจากเจ้าภาพงาน เท่าที่ดูนะครับ ในสองคิวงานที่ผ่านมา คือคุณผู้ชมหลายท่านเข้าไปชมงานนี้คือเยอะมากๆ เพราะกระแสการตอบรับ จาก เอฟ ซี แฟนคลับของศรสุพรรณโชว์และน้องต้นข้าวสุปรียา และที่สำคัญก็คือเจ้าภาพงานไว้วางใจนะครับ และจองคิวงานถึงข้ามปี เพราะกลัวว่าคิวงานจะไม่ว่างนะครับ อย่างงานล่าสุดที่ผ่านมาที่ศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าวไปทำการแสดงโดยพ่อแขกศรสุพรรณได้ออกมาแจ้งข่าวดี เพราะเจ้าภาพงานได้จองคิวงาน ติดต่อทำการแสดงถึงปี เจ็ดสิบ ถึงสองคิวงานซ้อนเลยทีเดียวนะครับ ตามที่พ่อแขกได้แจ้งก็คือ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ วัดบางช้างเหนือ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม คอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียา กับศรสุพรรณโชว์ และอีกคิวงาน ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่วัดท่าพูด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ต้นข้าวสุปรียา และรำวงศรสุพรรณโชว์ และนี่ก็คือสองคิวงานติดต่อกัน ที่เจ้าภาพงานถึงกับต้องจองคิวงานข้ามปี เพราะเจ้าภาพงานกลัวว่าหากไม่จองคิวงานไว้ในตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้คิวงานนะครับ คือเจ้าภาพงานมองการไกล เพราะในตอนนี้นะครับ คิวงานศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าวแทบจะไม่มีคิวว่างแล้วนะครับ และถ้าหากอยากได้คอนเสิร์ตแบบสนุกคูณสอง จะต้องจ้างศรสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือเสียงการตอบรับ จากคนที่ได้ชม ประทับใจในการโชว์ เพราะในตอนนี้ก็คือลงตัวมากๆ คนเข้าชมเยอะมากๆ คนจัดก็ได้กำไรเยอะมากๆนะครับ ต่อมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ต้นข้าวกับศรสุพรรณโชว์ ซึ่งพ่อแขกได้ออกมาแจ้งข่าวด่วน สำหรับการเปลี่ยนสถานที่ในการจัดงานในวันนี้จากเดิม ที่ตลาดบ่อยางศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยย้ายมาที่บิ๊กซีบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สำหรับงานในวันนี้ก็จะมีราคาบัตรเข้าชม หนึ่งร้อย บาท เริ่มในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป น้องต้นข้าวจะทำการแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เตรียมตัวให้พร้อม แล้วตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีการแจ้งข่าวดีสำหรับบทเพลงใหม่ของน้องต้นข้าว พร้อม เอ็ม วี เพลง แทนการขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าว ทำไมถึงต้องพูดถึงเพลงของน้องต้นข้าว ก็เพราะใน เอ็ม วี เพลงของน้องต้นข้าว จะมีความพิเศษที่เต็มไปด้วยภาพของ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่มีความรักความเมตตา สำหรับ เอ็ม วี เพลงจะทำพิเศษใครที่มีรูปคู่กับน้องต้นข้าวนะครับ หรือถ่ายภาพกับหน้าจอ หรืออะไรที่เป็นภาพความประทับใจ เตรียมภาพไว้เลยนะครับ รอรวบรวมในเพจของแอดเจี๊ยบ และใครบ้างจะอยู่ใน เอ็ม วี ของน้องต้นข้าว อยากเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันและเวลาในการปล่อยเพลง จะต้องรอการอัปเดตอีกที อยากจะฟังเพลงเต็มพร้อม เอ็ม วี เพลง ที่มี เอฟ ซี แฟนคลับได้มีส่วนร่วมใน เอ็ม วี เพลงนี้จังเลยนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของเพลงนี้ก็คือ จะเป็นเพลงที่จะทำเพื่อแทนการขอบคุณ โดยเฉพาะนะครับ ต่อมานะครับคำว่าลูกทุ่งอยู่กับคนไทยมานานแสนนาน และในวันนี้ได้เห็นศิลปินคนรุ่นใหม่นำบทเพลงมาสืบสาน ศิลปินรุ่นพ่อครูแม่ครู ก็คงจะภาคภูมิใจมาก และล่าสุดนะครับ คุณดำรงวงศ์ทองได้ออกมาโพสต์ข้อความ โดยจะมีใจความระบุถึงน้องต้นข้าวด้วยว่า ยอมรับว่ายุคนี้เป็นยุควงหมอลำมาแรง เพราะคนอีสานเยอะ ตลาดมันกว้างกว่าลูกทุ่ง เงียบสนิทเพลงลูกทุ่งใหม่ๆ โผล่มาไม่กี่เพลง ดีนะ ยังมีเด็กน้อยต้นข้าว ที่ยังทำให้เห็นคุณค่า เพลงลูกทุ่งไม่ได้หายไป เล่นที่ไหนคนดูแน่นอย่างอัศจรรย์ คนดูรุ่นฟันน้ำนม ไปถึงรุ่นปู่ย่า วงเล็บเพลงลูกทุ่งยังอยู่ และนี่ก็คือข้อความที่คุณดำรงวงศ์ทอง ซึ่งได้ออกมาโพสต์ ก็มีหลายท่านนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ และโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ขอเพลงลูกทุ่ง ซึ่งบางท่านได้บอกว่า สำหรับผม ผมคิดว่าน้องต้นข้าว ที่ได้รับความนิยม ก็ด้วยหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องที่ไพเราะ สะกดให้คนชื่นชม ความน่ารัก การพูดจาที่อ่อนน้อม จริงใจ บางครั้งก็มีหยอกหยอกกริยาท่าทาง ไหวพริบ ปฏิภาณ การแสดงออกบนเวที น้องมีครบ ส่วนเรื่องเพลงร้อง น้องสามารถร้องเพลงได้ทุกยุคทุกสมัย สะกดให้พ่อแม่ตลอดจนแฟนเพลง หลงรักน้องกัน ติดตามกันไปในทุกที่เก่งจริงๆ และยอมรับว่าน้องมีบุญวาสนาสูงส่ง มีคนรอบข้างที่ดี พร้อมสนับสนุนให้น้องต้นข้าวก้าวไปข้างหน้าอย่างดียิ่ง และอีกคอมเมนต์ซึ่งได้ระบุว่า สุดยอดเลยเด็กน้อยมหัศจรรย์ ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ บางคอมเมนต์ได้ระบุว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป ตามความเจริญของโลก ศิลปินนักร้อง เพลงลูกทุ่งขนาดแท้ที่แทรกมา โดดเด่นนั้นยากมาก ตามหาแนวสมัยใหม่เข้ามาโปรโมท ถึงจะอยู่รอดบนเส้นทางของเสียงเพลง อย่างรักเพลงลูกทุ่งไม่เสื่อมคลายครับ และอีกคอมเมนต์ได้ระบุว่า ถ้าเพลงเก่าไม่เอามาร้อง ก็จะลืมเลือน สูญหายไปกับกาลเวลา เด็กหญิงสุปรียาเอามาร้องใหม่ เราจะได้ไม่ลืมเพลงที่มีอมตะ มีคุณค่าของลูกทุ่งไทย และนี่ก็คือความคิดเห็นของหลายๆท่านนะครับ อย่างที่หลายท่านเข้าใจก็คือ บทเพลงลูกทุ่งไม่ได้จางหายไปไหน เพียงแต่รอเวลาว่าศิลปินคนรุ่นใหม่จะนำกลับมาร้องและเป็นกระแสอีกครั้ง เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งหลายเพลงที่น้องต้นข้าวนำมาร้องใหม่บนเวทีการแสดง ก็เป็นกระแสไวรัลทั่วบ้านทั่วเมือง และศิลปินบางท่านก็นำมาเลียนแบบ นำมาเล่นแผ่นเสียงบ้าง ก็เยอะมากๆ ไม่เฉพาะแค่นั้น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าวด้านหน้าเวที ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นน้องๆ รุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องต้นข้าว ซึ่งในตอนนี้มีเยอะมากๆ ที่มาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว ร้องตามน้องต้นข้าวกันเยอะมากๆ ถึงได้บอกว่าต้นข้าวคือความภาคภูมิใจของวงการเพลงลูกทุ่งไทยในยุคปัจจุบันนี้ กระแสความนิยมกลับมาอีกครั้ง เพราะน้องต้นข้าว โดยมีผู้ใหญ่หลายท่านให้การสนับสนุน อยากเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆ ในยุคที่บทเพลงลูกทุ่งกำลังเฟื่องฟู เราได้เห็นภาพบรรยากาศอีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ คือผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นน้องๆคนรุ่นใหม่ได้มาสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งเก่าๆ ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เราจะต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ